สวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Today I would like to present อะไร Present snack in India from India เลย อินเดียแท้มาก <laughs> เนาะใช่ไหม
ใช่
This is snack จริงๆมี masala tea ด้วยนะ มี tea ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่ทำ เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทำทีหลังนะคะ คืออิ่มเลยเหรอ อิ่มยัง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินขนมอินเดีย เพราะว่าเพื่อนเราจากประเทศอะไรคะแม่
ประเทศอินเดีย
มาใกล้ๆเถอะมาใกล้ๆ
ประเทศอินเดีย
อินเดียค่ะไม่ใช่จีน จากประเทศอินเดียนะคะ ซื้อมาฝากจากอินเดียเลย นางก็บอกว่าชานี่นะ ถ้าเกิดอยากได้ก็มันมีแบบที่เป็นกิโลนางก็บอกว่าก็บอกมาเดี๋ยวนางจะหิ้วมาให้นะคะ บูธ
อุ้ยแต่มันแกะยากจัง
อันนี้เป็นอะไร ดูก่อน คุณให้เขาดูก่อน อันนี้มันคือ อู้ธง อันนี้มันคือ มันเขียนหน้านี้ว่า little hearts มี S ด้วยนะ little hearts นะคะ หัวใจหลายดวง หัวใจน้อยๆหลายดวง คลาสสิก รสคลาสสิกนะคะ แม่เรา speak นี้เราต้องแบบ แม่เจ้าคือจังครบเลยสิเว้ยเจ้ากะจีก็กระไดตัว
เอากับว่าจีก
เดี๋ยวนี้เอาทีละอย่างมาดิยายเอ้ยยายต้องแบบรู้จักหัดรีวิวบ้างนะเนี่ย โอ้มันเป็นคุกกี้
คุกกี้ก็อร่อย
เอาโชว์ everyone
รูปหัวใจนะจ๊ะ
หัวใจภาษาอังกฤษว่า
ไม่รู้
หัวใจนี่ไง หัวใจภาษาอังกฤษคืออะไร
ไม่รู้
อ่านอยู่เมื่อกี้ กินเลยวัน
ลืม
heart ชิมด้วย นะคะ อันนี้เพื่อนบอกว่ากี่รูปีวะเนี่ย ประมาณ คือค่าเงินที่อินเดียค่ะ มันจะถูกกว่าไทย นางก็เลยบอกว่าอยู่ที่ประมาณ
2 บาท
ไม่ อันนี้อยู่ประมาณ4 บาทหรือ5 บาทเนี่ยแหละ ของไทยนะ แต่ว่าที่อินเดียเท่าไหร่ไม่รู้ ค่าเงินไม่รู้คิดไม่เป็น ได้ไหม แม่อะไรปะ
แซ่บอยู่
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้เกิน
เอาคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้5โอ้ให้10
เอาดีๆ
ให้8จบ
แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบน้ำตาลนะ เพราะว่าอินเดียอินใจคือน้ำตาลเนี่ยคือเยอะ บอกเลยนิ่มมา อันต่อไป อันนี้มันเหมือนกันนะซื้อมาให้สองอันมันเป็นแพ็คเริ่มเลย อ่านไม่ออก อันนี้มันเขียนว่า ปัญจบี ทัดค่ะ crunchy and crispy อันนี้เหมือนเคยกินห่อเล็กแล้ว ประมาณสัก 4-5 บาทเหมือนกันห่อประมาณเท่านี้โอ้โหก็ถือแท้พี่น้องถือปะ จะว่าถือปะแม่
คือ มาหลายๆเด้อมื้อหลัง เอาไปฝากหมู่
บอกอะไรไหมแม่
ฝากหมู่
แม่บอกอะไรไหม
กัดแม่กัดเลย ใช้แก้วกัดเอาแก้วอ่ะแก้วมีเรามีแก้วไม่ต้องไปหามีดหรอกแก้วเราคม
อันนี้ก็จะอารมณ์แบบ
มันขาไก่
แต่ว่า
ขาไก่บ้านเรา
ขาไก่บางๆนะแม่เนาะ รสชาติ มันก็กุ้ยๆสิอัพอัพไหม
แซ่ บแซ่บ
แต่ยังจะพอยังไม่ได้กินอยู่
เนี่ยหยิบเข้าปาก
เอาดีๆ
มันก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาดีๆเอาตามจริงเวลาคนอื่นเขาไปกินแบบไปเที่ยวที่อินเดียเขาจะได้รู้ไงมันแบบ
เฮามักของเฮาเฮาก็ว่าแซ่บเลยเนาะคนอื่นก็สิมักคือเฮาบ่แค่นั้นแหละ
มันก็กุยกุยอับอับไหม แต่บ่กุยแบบมันกุยกุยอับอับเนี่ยนะ อย่างเงี้ย บอกไม่ถูกอ่ะ
บ่แซ่บอันนี้บ่แซ่บ
ให้เต็ม10มาเท่าไหร่
บ่ให้จักอย่างเลยบ่แซ่บ ไม่เอาแล้วไม่อร่อย
สาระเสียบดีว่าจะบอกว่าจะเสียบนะ
ตัวเนาะ ข่อยตัวเจ้าเด้อข่อยตัวข่อยตัว
เอาอันต่อไปอันสุดท้าย
แต่อันนี้น่ะแซ่บอยู่นี่คุกกี้
แม่แล้วเลไปไหนอ่ะแม่กินเลไปแล้วเหรอ เลเป็นไงจริงๆมันมีเลด้วยนะทุกคนมันมีเล sour cream and onion นะคะก็คือเป็นเหลือไหม เหลือเหรอ
ว่ากินให้เบิ่ง
เป็น sour cream แบบหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จำได้อยู่ว่ามันคือมันมี
เด้10 รูปี
ประมาณ
น่ะ
5 บาท 6 บาทเนี่ยประมาณเนี้ย
มันก็คือของไทยนั่นแหละ
ไม่มันอร่อยไหม
แซ่บอยู่
อันนี้ให้เท่าไหร่
ให้10
แต่กลิ่นก็ไม่ต่างจากของไทยเนาะแม่เนาะ
มันคือของไทยเลยแหละอันนี้น่ะ
เดี๋ยวก็กินนะไม่บอกเลยนะอุตส่าห์จะมาทำคลิป
แต่อันนี้น่ะ
อันนี้อันสุดท้าย
อันนี้บ่แซ่บด้วยนี่ขาไก่นี่บ่แซ่บ
อันนี้
อันนี้แซ่บอยู่
มันชี่มัสตี้อะไรไม่รู้
กุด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 
มันเคยกินแล้ว
อันนี้น่ะแซ่
ลองลอง
บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่นางก็ อันนี้ เดี๋ยว
แซ่บครับแซ่บครับ
เดี๋ยวลองดิอันนี้นะ
ต้มนี่
นี่นะ
มากินขนมกับยาย
อันนี้คืออย่าง
อันนี้อีหยังมาม่าบอก
บอมันบอแมนเป็นขนมอันนี้มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นหมุนๆอ่ะมันจะเป็นแบบ
มุนๆคือมาม่า มุน
หมุนๆแล้วก็แบบเป็นแป้งหมุนๆเขาก็เขียนว่า
ดูเหมือนมันจะไม่แซ่บเลยอ่ะ
Pure Food นะคะ
บ่แซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย มันมุนแห้งโพด
บอมัน
มันมีเครื่องเทศเป็นของคนอินเดียเนาะเฮาแม่น ไม่ผ่าน
อะไรนะแม่
บอกบ่ต้องเอามาให้เลยทีหลัง เอาแต่อันนี้ กับเล่
ไม่เปลี่ยนดิเราต้องลองอันใหม่
เอาแต่เล่
มันแบบ ทุกคนมันแบบ
เล่เอาอยู่ มันไม่อร่อย เค็ม คือกี่ดัง
Do you know ขี้ดัง What about ขี้ดังแหม
แต่บ่เคยเห็นกระจกดังจากของเบิ่ง
What about ขี้ดัง แล้วก็อันนี้ ถ้าเต็ม10เราให้2กินได้แต่ไม่ชอบแต่ว่าให้2อันนี้เต็ม10เราให้5มันสิ Do you know กุยกุยอับอับไหม กุยกุยอับอับไหมแม่ กุยบ่แม่วะ
เหม็นทั้งสองอย่าง
มันจะแบบกุยกุยอับอับ Do you know
เครื่องเทศมันแห้งโพด
Do you know? อ๋อ If you don't know you can try okay ให้5แต่ว่าเลอันนี้แม่ให้เท่าไหร่เต็ม10
แซ่บอันนี้แซ่บคือของไทย
ให้10เลยใช่ไหม
แม่น
ให้ 10
กินน้ำกัน
แล้วก็อันนี้คุกกี้เนาะอันนี้ล่ะ
แม่นคุกกี้แซ่บอยู่
คุกกี้ก็10ได้อยู่นะเพราะว่าอร่อยอยู่ ในส่วนของ
อันนี้ก็เป็นกาแฟของเซเว่นนะคะ
<laughs> บทต้องโฆษณาให้เขาเขารวยอยู่แล้ว ในส่วนของไมซาร่าทีตัวนี้ก็เดี๋ยวเอามาลองกันทีหลังเดี๋ยวทำคลิปลองกันทีหลังรอบหน้า เพราะว่าวันนี้อิ่มแล้วนะฮะอย่ากินมด
แซ่บ
อย่ากินมด
อุ้ย
นะคะ
บ่แซ่บปานใดดอกอันนี้ก็ได้
โอเค จบการรีวิว8นาทีของขนม
อินเดีย
อินเดียนะคะนะจ๊ะนะจ๊ะฮ่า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 อาจารย์อาจารย์
อินเดีย
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ Say goodbye
Say goodbye Bye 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 bye
ว้าว มันไม่สมกับที่เรียนภาษาอังกฤษเลยนะคะโอเค follow for more thank you for watching bye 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 bye.
แซ่บบ่แซ่บ บ๊ายบาย